ร่างผราน โง่ เดี๋ยวสุดหมด เดี๋ยวสุดหมด โจโจโจชื่อเอกชื่อเอกโยโย่
เดี๋ยวแป๊บนึงก่อนไป
กูจะไปรับเอกโย
ไปรับใครนะ
กูรับเอก
อ๋อ โจโจ
โจโจโจชื่อเอกชื่อเอกโย
โดโด โด
โย
โดโดโด
ผมชื่อเอกชื่อเอกโจโจโจชื่อเอกชื่อเอก
เออโยโยชื่อเอกเออมึงชื่อเอกเหรอวะ
ใช่ใช่ใช่ชื่อเอกชื่อเอก
โอ้โยสวัสดีเอกโยโยโยตอนนี้ทำอะไรอยู่เพื่อนโย
ยิงคนอยู่เพื่อน
ว่าแป๊บหน่อยดิ
โยโยโยยิงคนอยู่เพื่อนโยโยโย
เออกูดิ้นได้กี่ตัวแล้วล่ะเพื่อนโย
สามตัวโอ้แล้วก็ตายเพื่อนโย
โอ้เยอะชิบหายเลยเพื่อนโยโย
โยโย แม่งเอ้ยไอสัตว์
อะไรกัน
กูเมื่อยกูเมื่อย
เออกูเข้ามาเลย
นี่สัตว์ได้คลิปไปถ่ายได้คลิปลง YouTube แล้ว
มึงทายอะไรเนี่ย
เค ทู
ที่อะไร
Headhunter เค ทู เล่น Headhunter
ยัง
โหนกก็ยังอ้าวตายเลยไม่น่าเล่นมากเลยครับ เดี๋ยวนะเดี๋ยวสักพักสักพักกูจะเอาสักพักกูจะเอาไอ้
ยัง
เค ห้า Headhunter เอานะไอ้สัตว์ กูจะว่ากูจะ เค ห้า Headhunter ด้วย
ไม่รู้ฟังกูจะรอดู กูจะรอดู
เออ ผมได้ เค ห้า Headhunter เหรอ
เฮ้ยไอปอมเยอะไปมึงเยอะไป่
กูอยู่นี
เกินไปครับ
เคโรบอล
เฮ้
อะไร
ย บอกไม่พอ
เหลือสอง แล้วก็ตาย
ทำไม
โจโจโจชื่อเอกชื่อเอกโจโจโจ
เราก็ต้องออกเกมครับ
โจชื่อเอกชื่อเอกโจโจโจออกทำไม
โจโจโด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  แต่พอมันเล่นแบบนะที่เปิดเพลงเลย ไปฟัง
ศูนย์กูจะหมดไอ้หำ เดี๋ยว อืมไอ้สัตว์ เออหน้ากากกูหน้ากากกูเอ้าเห็นทำไมหน้ากากกูไปตายวะ แม่งเอ้ยอยู่ กูไม่ทันนี่แม่งเอ้ยมีช็อตก็ได้อีกแล้วโอ้โหก็โดดนี่เดี๋ยวถ่ายไปก่อนถ่ายไปก่อน โอ้โห ก็โดดนี่ ปุ๊บไปละ หรือบึ้มใครได้วะเนี่ย ใครบึ้มได้เลยครับ แม่งเฮีย แฮ่อุ้ยเฮียแฮ่อุ้ยเฮียเมื่อกี้ก็โดดเฮียผมได้คลิปเลย เสียงแม่งดังที่ผายเลยบ้าแล้วปลาใส่ใครวะนั่นนะเฮ้ย นี่ปลาไปมั่วๆเผื่อได้ เพื่อนระเบิดใครวะเออเพื่อนกูหำ เมื่อระเบิดกูไม่เคยได้เลยหำบึ้มเรียบร้อยเพื่อนกูไปละ เดี๋ยวอย่ามาขึ้นข้างบนฐานเราได้นะ กูไปก็ได้กูไปก็ได้ เดี๋ยวใกล้ตายแล้วข้ารู้ดี ฉันนั้นรู้ดี ว่านายใกล้ตาย ฉันนั้นรู้อยู่ดี นะโอ้บนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อะไรน้อง มามามาหน่อยมาหน่อยดิเอาหำมาหน่อยดิหำ โอ้ยแม่งไม่ใจเลยแหละแหละ นี่คลิปนี้นี่มันมากปุ๊บขึ้นที่หนึ่งเฉยเลยอุ้ยระเบิดเพื่อนกูหำเดี๋ยวยายเอาไปกู หน้ากากรถ โถยสัตว์โถยสัตว์ อะไรมึงก็เดี๋ยวนึงนะหนึ่งนะแป๊บนะ บอกว่าแป๊บไอ้สัตว์ บอกแป๊บนะเดี๋ยว แล้วทำไมเพื่อนกูได้วันเนี้ย โจโจโจชื่อเอกชื่อเอกโย ผมไม่ชื่อเอกเลยอ้าวเพื่อนกูตายเลย ถุงกูจะหมดแล้วหำ มึงแม่งอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวหน้าคุณคุณนั่นนะ นี่เดี๋ยวยาไก่เควันระยะไกลตะกากหลุดแล้วเป็นไงบ้าง ยี่สิบสี่นัดมา อาร์ ดี เอ็น ดี เอ็น เทิร์น ดี เอ็น ดี เอ็น โอ้ยเหี้ยตะกากหลุดหามเอ้ย แน่เควันที่หนึ่งกูเพิ่งเล่นยังไงพวกกันเนี่ย จะให้เขาถามไปทำไมเดี๋ยว อาจจะอยู่นี่เอาไม่อยู่ครับ อยู่นี่เควันโดนเดเถอะเออไม่โดน ว้า เค ทู แม่กลัวโดดเออทุบ นี่คลิปกูมีคลิปแล้ว เค ทู บูข้ามชาติ ถ้ากูทิ้ง เค ทู ไว้ก็ไม่ใครคักไม่ใครคักกักกักเก็บแล้วนี่เรียบร้อย แค่ปืนนี้ปืนสุดโหด โอโมโอโจโอโรโอโรเรือ
อ้าว
อ้าวทีมึงโหดร้ายจังเลยแล้วทำไมมันไม่ตาย
ใครหมายถึงใครเนี่ย
กูใส่ยิง อาร์ พี จี ไปแม่งไม่ตายวะ
มันยิง
ปากควันแล้ว
นี่กูไปได้โปรแกรมใหม่มาเพื่อนทำให้เกมลื่นอ่ะโคตรลื่นอ่ะตอนนี้บอกเลย ลื่นแบบลื่นไอ้เหี้ย
เฮ้ย เราเราเราก็ลื่นนะเราเราอัดอยู่เนี่ย โจโจโจชื่อเอกชื่อเอก นี่ผมติดเดท เค ทู บิน เค เค ทูเค
บอกเออไม่เห็น
ทู เค ทูเค ทูเคทูเค ทู บิน
เอาอะไรตัวนึงไม่เห็นวะเพื่อน
สุดมัดทนมัด
ไม่เพื่อนกู เดี๋ยว
ทนหมด
มึงโดนเพื่อนกู
โดนไอ้สัตว์โดน
มึงดูมึงดูปามาร์เอ็นสองศูนย์สาม
เดี๋ยวโดก่อนเดี๋ยวโดก่อน
เฮ้ยเดี๋ยวไปไหนมาที่มาวะ มึงโดน
มึงอยู่ไหน
มึงโดนเลยมาเอ้า
เอ้ย โอ้ยสัตว์กูเมื่อกี้เมื่อกี้กูเหลือเท่าไหร่อะมึงเห็นมึงรู้เปล่าเหลือเท่าไหร่ไอ้สัตว์โดนังโดเลยถ้า
กู หมดตอนนี้
ถ้ากูใช้ เค ทู ต่อนี่คือแบบนะ
ให้กูไปไหนไหมเนี่ย
มาเอมาเอมา นี่
จะเอาสิบสองสามสอง
เดดลิสเค ทู บินนี่ สำนัก
สี่
สำนักอะไรก็ไม่รู้
อุ้ย
สำนักควายเผือก
สำนักเลี้ยงเลี้ยงเลี้ยงสำนักเลี้ยงก้อน
สำนักควายเผือก
เงินป่าฝันเนาะบางอาจ ลังว่า
เออ
โอ้ย ล้างระเบิดดีกว่าดีนะกูเห็นมันเป็นเพื่อน
อ้าวชิบหายมีคนโด เค ทู กูไป ชิบหาย
สัตว์ตอนแรกกูอะกูถือลูกโป่งเลยกูแบบเอ้ยเอาไงเดี๋ยวมันเพื่อนกูกูก็ยังไม่อยากทำบาปหรอกมัน กูว่า
อ้าวเชี่ยระเบิด
ส่งกูบินอีก เดี๋ยวมึงเดี๋ยวมึง
ทีหลังทีหลังว่านักเกรงใจก็ได้เพื่อน
ไอ้สัตว์มันเพื่อนกูนะเว้ย
ไม่เป็นไรเพื่อน
มึงถึงแขนซ้ายกูเลยนะเว้ย
ไม่เป็นไร
ต้องเกรงใจอยู่แล้ว
หักหักแขนตัวเองไม่เป็นไรหรอก
หาทำเหี้ย
หักแขนตัวเองไม่ตาย
กูถ้ากู จะกด W A D ตัวไหนอ่ะ
หักแขนซ้ายตัวเองโอ้มึงแขน
ไอ้เหี้ยกูจะกด W A D ยังไง
แขนเทียมแขนแขนเทียมก็มี
หนาว มันใช้ไม่คล่อง
ไม่คล่องเฮียเลยล่ะ
ไม่ว่องไม่ไวกูต้องมาเล่น
เหมือนตอนช่ำ
ค่ะ
นี่นี่นี่ยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยยิงแม่งเลยอ้าวชิบหายมึงเล่นมาสุนหมดไอ้ห่าเมย มึงยิงเขาว่าสุนหมดมึงปัญญาอ่อนไหมน่ะ
เฮ้ยกูต้องไปแบบแขนคนแปรธาตุเนี่ย แขน
เออใช่ใช่ใช่แขนเหล็ก
เอาแขนแบบชูก็ได้จ้วงไงข้างในแล้วโผล่มา
<laughs> เจอไอ้เหี้ย มึงแม่ง
เอาจริงนะเว้ยถ้าตามตรงนะ ถ้ามึงกับกูไม่รู้จักกันแล้วมึงไปแอบมุมนั้นอ่ะกูง้างระเบิดไปอ่ะปาอัดตัวมึงอ่ะตายแน่นอน
ใช่เพื่อน ได้ได้กูไม่เอากูไม่เอาแล้วสัตว์กูไม่เอาแล้วไอ้เหี้ยระเบิดเนี่ยไอ้เหี้ยกูเก็บ
เดิมไหมที่เดิม
เค วัน กูไม่ได้ไอ้ เค ทู ไม่ได้สัตว์กูกูด่าทำคลิป เค ทู ไม่ใช่ เค ทู ได้ไงอ่ะ
โอ้ยเหี้ยบาเลย
บอกแล้วเพื่อนกูมีบาเลตนะระวังด้วยแล้วกัน โอ้ยเหี้ย โอ้ยเหี้ย มึงแม่ง
มันไม่คุยเอง
มึงแม่ง
มึงพูดเอง
เออกูรู้แต่มึงแม่งโอ้ยกูตกใจเหี้ยอยู่ดีก็หน้ากากแดงโผล่มาไอ้สัตว์ กูตกใจเหี้ยหน้ากากแดงไอ้เหี้ย แม่งมาสหมาแดงเลยใครรู้ปะเนี่ยหมาแดง หน้ากากแดง
ไม่ใช่ไม่ใช่หมา แมว
เอ้ยแมวแหมมึงแม่งสนากลัว
แมวอุ้ย
แม่งน่ากลัวไอ้เหี้ยบาเลตฆ่าคนอีกแล้ว นี่นี่นี่โอ้ศึกที่เองดุเดือนอยู่นะครับผม ตอนนี้ครับผม จุดวางบีกำลังโล่งนะจุดวางบีกำลังโล่งอยู่นะผมเอาชิบหายชนะตาแรกครับผมฮะ
เอามาม่า เอามาม่ามา
อืมมามึงมึงกินแล้วมึงขึ้นเหรอ
ไม่มึงบอกว่าดูเดือดกูจะไปต้ม
โอ้เยี่ยมครับผม โอเคนะผมเดี๋ยวทีหลังกูจะใช้
กูล้างระเบิดไปอีกรอบนึงดีกว่า
กูต้องใช้มุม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 เฉยมุมเฉย
เฉยมุมเหี้ยวะ
เออมุมเฉยมุมเฉย มุมเฉยมุมเฉย อุ้ยเพื่อนกูตายเลย
แล้วเพื่อนมึงตายแล้วกูก็ตายตามเพื่อนมึงไป มันดูมึงดูกูเป็นพวกรักแบบความสมมาตรเลยฟรีๆเป็นพวกสมมาตรเลย
ออกไปปาดอย่าแล้วกูได้เฉยเลย
เหี้ยมันโดนระเบิดคู่กับกู
ไอ้เหี้ยได้เฉยเลยสัตว์ออกไปปาดกูได้ตัวหนึ่งเฉยเลยพวกมึงเล่นกันยังไงนะเควันดูไอเคทูนะเว้ย พวกมึงแม่ง
มึงหนึ่งหนึ่งกับกูไหม
หืม
มึงใช้เคทูกูใช้อัก
ไอสัตว์ <laughs> ไอสัตว์
ใช้อะไรก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
ถึงมึงจะพกมึงถึงมึงจะใช้พกมึงก็ชนะกูไอสัตว์
จริงเปล่า
เจ๋งไอ้เหี้ย
เดี๋ยวอุ๊ย
เสียวฟันนะเพื่อนบอกแล้วไปหาเซนโซได น้ำตาลที่ไม่เหมือนใคร
เดี๋ยวมึงอัดอยู่ปะเนี่ย
นะอัดอยู่
เหี้ยโฆษณาให้เขาอีก
ช่างแม่ง กูโหดไอ้สัตว์เดี๋ยวกูใส่เพียงกบเอาก็ได้ ง่ายๆไอ้ควายมึงแม่งควายเผือก
มึงบอกเขาอย่างนี้เขาก็รู้ดิ
ว่า
มึงเดี๋ยวมึงก็โฆษณาแล้วมึงก็เพลงกบ
เออแหละเออ กูเฟี้ยว
อยากลองเล่น อาร์ พี จี บ้าง
มึงไม่ต้องลองไอ้สัตว์มึงไม่ต้องลองแม่งน่ากลัวไอ้เหี้ย อุ้ยอุ้ย อุกาอุลา มึงไม่ตายกูหน่อยมึงไม่ตายกูวะ
จะตายแล้วเดี๋ยว
ไหนบอกเพื่อนกันแม่งมาตายพร้อมกูไอ้เหี้ย
มึงบอกกูช้าไปไง
แม่งมึงไม่ใช่เพื่อนไอ้สัตว์
นะกูเป็นเพื่อนเว้ย แต่กูจะไม่ให้เพื่อนไม่ให้เพื่อนเหงากูจะพาเพื่อนไปด้วย <laughs> เว้ยเพื่อนมึงไปคนนึง
ไอ้ถ้าพอมึงฆ่าสองตัวปุ๊บมึงก็โดดลงเลยโดดลงโดดลงตึกตายหาเลย
ได้ได้ได้ถ้ากูฆ่าถ้ากูฆ่าขาดสองตัวนะไป ไปนะบ๊ายบาย
อ่าเคยแฉดีเฮีย
ตามที่มึงขอ
นี่บอกมาเป็นเพื่อนกูไอ้สัตว์หัวหน้าแคนกูต้องเป็นอย่างนี้
ใช่ มึงขอยังไงกูให้มึงอย่างนั้นเลย
อืมแล้วเพื่อนมึงก็ตายไปซะ
แฟนไปเพื่อนมึงตาย
พร้อมอาจจะแปดเจ็ด
กูกูมีบาเลตด้วย
เดี๋ยว วางเอกูรู้วางเอเสียงมาเงี้ย
ไอ้สัตว์นี่ไม่มา
โอ เอ เค หนึ่งศูนย์สองห้าศูนย์ยิงแม่งเลย
เอมาแล้วไม่โดนเลยเหี้ย เย่เหลือเจ็ด
ตายซะ
โดนด้วย
อืมเรียบร้อยครับผมอ้าวชิบหายครับผม ตายไปซะ
เฮ้ยไม่รู้มากตายแค่สัตว์
อืมโหร้อยหกเหลือเยอะจังเลย นี่คนเดี๋ยวไม่ไม่คือทำไมคนใช้ เค ทู ค่าสี่
กูไม่กูไม่เล่นนั่นละ กูไม่เล่นระเบิดละกูสงสารเพื่อน ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่เล่นระเบิดนะไม่ถึงระเบิดน้ำมันไม่เล่นแล้ว
อืมใช้เคมอยไหมเพื่อน
ไอ้บ้าใครยังกูมันฆ่าได้ใครระเบิด
อ้ากูกลัวกูตกใจอ้าวแล้วใครโดนวะเนี่ยอ้าว เพื่อนมึงโดนหนึ่งตัวกูรู้เจ็บสัตว์ซากพืชซากสัตว์
ไม่ไม่ ไม่ใช่แค่เพื่อนอย่างเดียวกูก็
<laughs> กูรู้ว่าดังชึกอย่างดัง ซากพืชซากสัตว์โอ้โห
กูให้ เดี๋ยวนะแล้วก็
จ้ะ
โดนคนเดียวเดี๋ยวเจ็ดสี่จากร้อยหนึ่ง
โอ้ยคุย
ที่เหลือที่เหลือโดนกูหมดเลย
เฮ้ยจริงๆ จริงๆมันแรงมากเลยนะเว้ยโดนใครไม่รู้โคตรแรงดังเชือก
งั้นแสดงว่าโดนกูเพราะตอนนั้นกูเหลือที่หกตอนที่ไม่ปาก
ไอ้เหี้ย เออไอ้สัตว์แม่งซากพืชซากสัตว์
บอกแล้วกูไม่ให้เพื่อนกูตายคนเดียวหรอก
อืมนี่ซากพืชซากสัตว์ไอ้เหี้ย ซากหมูซากหมาแหละผมเนี่ยเป็นผักเป็นปลา
เอ๊ะมีสองคนหรอไม่มีนี่หว่า
แวบเลยแวบยิงนี่มึงเอาสนับมือไปต่อยเขาเลย
วัดทาง
อื้อเรียบร้อยเย่แพ้เอ้ย
พายตรงกับเก็บพายตรง
ตรง เดี๋ยวทำไมกูที่เจ็ดเดี๋ยวกูต้องรีบฆ่า
มึงแม่งไม่สมดุล
กูกูไม่ไปเอไรสัตว์มึงเหี้ยกูไปเอกูแพ้ตลอดเลยมึงแม่ง
กูไปไหนเนี่ย
มึงไม่ต้องมาหากูกูหากูเจอมึงทีไรกูตายทุกที
ก็กูเอาระเบิดยัดตูดมึงไม่ตายกูว่ามึงได้พูดมาแล้ว
ไม่รู้ มาแล้ว <laughs> ได้ยินเสียงกูรู้อ่ะโอ้ยเหี้ยทีม
กำลังเสียว อาร์ พี จี เลย
กูเจอมึงทีไรกูตายทุกทีเลยมึงแม่ง
ก็ได้กูขอตายวะแล้วมึงก็ตายตามกูไงมึงก็ต้องเพื่อนกูเหมือนกัน
เพื่อนมาทิ้งกันไอ้สัส
ใช่ไปทิ้งกันเนี่ยมึงที่สี่เลยมึงฆ่ากูตัวเดียวนะ
ไหนมึงโอ้มึงฆ่าเจ็ดตายเจ็ดมึงดูกูห้าแปด ห้าคูณแปดเป็นสี่สิบ
แต่
มึงแม่งสี่สิบเก้ากูสี่สิบเองทีแม่งลำเอียง ทีแม่ง
มึงขาดเท่าไหร่อ่ะ
ขาดขาดอีกเก้าเพื่อน ก็มึงมึงเจ็ดมึง
ถ้ามึงถ้ามึงตายอีกรอบนึงมึงก็ได้ละสี่ห้า
เออเดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็ยังไม่เท่าอยู่ดีมึงต้องตายสองรอบ
ห้าเก้าสี่สิบห้าเออต้องตรงมันห้าสิบเออ
มึง มึงต้องคิวหนึ่งไปไอ้คิวสองไปหนึ่งเว้ยถึงมึงจะนำ
อืมไอสัตว์แม่งมาเป็นสมการเลยครับ
<laughs> ก็คือ x เท่ากับสองคูณหนึ่ง
นะผมรักเคียอะไรวะเนี่ย รักเคียอะไรวะเนี่ย ฟ้องอาจจะแปดเจ็ด
กูดูกันตอนที่มึงไม่อยู่อะตอนกลางวันกูดูการ์ตูนเรื่องนึงนะชื่อการ์ตูนไทยภาษาไทยแม่งโคตรจ้าบเลยภาษาไอ ภาษาญี่ปุ่นชื่ออะไรไม่รู้นะ
เดี๋ยวมึงยิงติ๊ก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 ทำไม
ภาษาญี่ปุ่นมันชื่ออะไรไม่รู้นะแต่มีคำว่า friend คือรู้ป่ะที่ไทยมันแปลว่าอะไร
อ้าว ว่าอะไร
เป็นเพื่อนกับแต่ผมและเธอเป็นเพื่อนกันหนึ่งอาทิตย์ มันมีอยู่สิบสองตอนเป็นเพื่อนกันหนึ่งอาทิตย์ ตอนละเจ็ดวัน
หนึ่งทีเที่ยเจ็ดวันไอ้สัสมึงนี่
ไม่คือคือมันเป็นแนวเรื่องแบบนางเอก
กูไปด้วยเดี๋ยวไปด้วยเราไปด้วยไปซะไปตายซะ
พอคบ พอคบเก่งแล้ว พอ พอจำมันจะมี
ระเบิดใคร
มันจะโดนไอ้นั่นไง
ระเบิดเดี๋ยวทำไมกูตายแปดคิว มึงแม่งมึงแม่งไอ้ทีมเพราะมึงคนเดียวไอ้สัส
ครับ
กูเจอมึงทีไรกูตายทุกทีเลย
ยังไม่เจอเลยยังไม่ทันได้โผล่หน้าไปหามันเลย
เจอทำไมจะไม่เจอมึงแม่งตายไปซะ ไปตายจ้าเอ้ยไม่โดน ไปตายช้าโอ้โหแม่ง ไปตายช้าอ้าวดีโหลดไอ้สัส ไปตายอ้าว
อืม
ตายจริงๆด้วย เฮียอ้าวโอ้แพ้เลยกูที่หกเออนี่คลิปเคทูโหดได้ทำได้ได้ได้
เย่ ไปสิ
ดับหนึ่งกำลังไปมึงกดเออกูจะไม่เด้ง
เออเป็นครั้งแรกนะที่ความเห็นแบบนั้นแล้วก็เรากูจะเป็นตำรวจบวกกูจะเป็นโจร
เออสัตว์เลยเฮีย
แล้วเราไม่ได้แคร์ที่ยศ
อืม
เราแคร์กันที่ฝีมือเพราะตอนนี้สั่งแล้วนะ
เย
จะบอก
โตโคลามาโตศูนย์ศูนย์ที่หกนี่เพื่อนกูมีลูกโป่งน้ำด้วยโอ้อันติแม็กอันติแม็กเบิ่มเอาไอ้เหี้ยไอ้สัตว์แม่งระเบิดแก๊ส
อื้อหือ
บอกแล้วเพื่อนกูมีของดีที่ภาค
แอนแอน
ของดีที่ภาคไอ้เหี้ย นี่โอเอแม่งบั๊กอีกแล้วแม่งแม็กลอยเข้าปืน
นัดมานัดนัดมาไหม
ไม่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 อ่ะ
นัดได้นะ นัดมาดิ
เอื้อ
อืมแต่
โอ้เฮ้ยอันนี้เฟี้ยวถ่ายก่อน
นัด นัดได้
นายเขาอยู่เอไกลกันนายวิ่งตรงนี้เนี่ย เอ
นัดมาดิให้เราไปไหนเปล่า
อ๋อนัดเหรอ
อืม
A B C เพื่อน
มันอยู่ไหนอะตัวนี้อยู่ไหนวะ
อืมอยู่ A
นี่ก็ทำอะไร
อยู่แท่น
เขาอยู่เขาลงดีกันแล้วเนี่ย
กำลังวิ่งไป
วิ่งไปไหน
วิ่งไปหน้า A จากนั้นก็โอ้ยขึ้นบักแล้ว
โอ้ ไวยังวะ
เมื่อกี้
ตัวเมื่อกี้ยิงโดนบ้างวะ
เดี๋ยวเหลือเหลือห้า
นะห้าห้าห้าเท่าไหร่ห้าห้าห้า
อืม ไม่ใช่ไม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 ่หนึ่งร้อยกับอีกห้า
ไอ้หัว ไม่น่าโดนเลยนี่หว่า อยู่บ้านเหรอ
โดด เมื่อกี้โอ้แม่งวิ่งมาเอบนแล้วเนี่ยมันวิ่งเอไก่เนี่ยมันจะไปฐานมึงได้แล้วเนี่ย มันโดนปืนเพื่อนแล้วเนี่ย
มันอยู่บี ไอ้นี่มันอยู่บี
อ่ะบีก็บีอ่ะดงบี ลุงบอกเลยลงบีลุงบี บอกว่าลุงบี
วางแล้วด้วย วางแล้วด้วย
ถ้ามันวางได้พ่องตาย
ไม่ทันแล้ว
อ้าวไอพ่องตายสัตว์นายยศอะไรเนี่ยฮะมึงยศสองโอ้สามดอกกับอีกสองบ้าง สามดอก
แล้วก็เล่นมุมมองหกห้าใช่ไหม
มาเราเราเหมือนจะเจ็ดสิบมั้ง
อ๋อเปลี่ยนแล้วเนาะ
ไปแล้วไปแล้ว ดูก่อนดูก่อน
ก็แล้วแต่ความชอบแหละปกติอะ
หกห้าเออหกห้านี่ว่าหกห้าหกห้าโอเคหกห้า
ไม่รู้แบบ บางทีก็เล่นหกห้าไม่ได้ไม่รู้เป็นไรบางทีแม่งก็เล่นได้
กูเล่นห้าชิ้นแล้วแบบ ตายไปซะ
ตาย
นี่พูดปุ๊บตายปั๊บมาคินาเกตกูขึ้น
ด้วย ทีหลังระบุชื่อเลยนะว่าใครจะตาย
เอา จะได้ลุ้นๆเนี่ยกูพูดแล้วกูมีคินาเกตก็ได้ลุ้นๆแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเครื่องกูร้อนกูต้องยุตะแคง
เฮ้ยโอ้โหไม่ทันได้บอกเลย
อ้าวเพื่อนกูเพื่อนเพื่อนกูไปแล้ว
ลาก่อน บอกช้าไปน้องพี่วิ่งตายแล้ว
ไม่ กูบอกว่ากูกำลังยกตะแคงอยู่เพื่อให้เครื่องมันหายร้อน กูบอกกูอยู่บนเตียงไอ้สัส
ปรับปรับมุมมองลองเล่นหกห้าดูสิไม่ได้เล่นนานละ
เดี๋ยวกูเล่นหกหกให้ดูไอ้สัส
เฮ้ยฝั่งเรามีแจ็คฮัมเบอร์เลอร์ด้วย
จริงเยอะ
จริงเนี่ยวิ่งมาแล้วเนี่ย
ยิงไปไหนเลยเหรอ
เอกไกเยอะเน่าเชียวเยอะ
เออมันกลับมาทำไมเยอะเงอะเอ้ยนาย
ตอนแรกมาอยู่ฐานยังเยอะ
เงอะ
เพิ่งเดินไปเยอะ
เงอะ
เดี๋ยว
อุ้ยเชียแท่นลงไอ้สัตว์
มุมมองไม่เปลี่ยนเลย
ตี วันไอเคทูเอเควันถูกแล้ว บอกแล้วเควันนี่สายโหด เออไอสัตว์โหดแป๊บเดียวโหดแป๊บเดียว
ได้ยินเสียงไหม
อะไรเยอะ
บึ้ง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 
กูนี่กูโหดจะได้แป๊บเดียวเฮ้ยนายพวกยิงเลยชนะดิ บอกแล้วไอ้ชนะ มันอยู่นั่นมึงเออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้ไม่เห็นเหรอ
นะ เพื่อชิงช็อต
มันอยู่แทน มันอยู่แทน
ดูดู ฮัมเบอร์เลอร์
เอ้ยมันอยู่แทนนะเว้ยมึงไม่เห็นเมื่อกี้มันวิ่งผ่านลงไปเลยอ่ะบอกแล้วไอ้หำ
ไปไหนเนี่ยนัดมาก่อนเฮ้ย
หืม วันไหนก็ได้กูไม่ฆ่ามึงอยู่แล้ว
อ๋อเหรอ
อืมให้เพื่อนให้
ถ้าฆ่าถ้าฆ่าได้ก็ตายด้วยกัน
ให้ฆ่าเพื่อนให้ให้เพื่อนนะฆ่ากูขี้เกียจฆ่ามึงแม่งอันตราย
ไม่หนักกว่าเดิมเหรอวะ
เจอมึงตรงไหนกูตายตรงนั้น เจอไม่เจอมึงกันดีกว่าเยอะเฮ้ยนาย นายเล่นหน้ากากกันไหมแต่มีหน้ากากบวกเปอร์เซ็นต์ดีเมจ damage ห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะ
โอ้โห
อย่ามา
กูก็ชอบยิง ชอบยิงนะ
วู้เพื่อนกูบอกแล้วเพื่อนกูมีของดีสี่ภาค
แมงสาบกันโจกโจกโจก
ต้องลำบากออกเรือไปนี่มุมมุมมุม
กว่าจะได้
อย่าไอสัตว์ กูตก
ยาวมีตัวหนึ่งอ่ะ
อุ้ยหนึ่งนัดโดนตีนหรือเปล่า
เราอยู่
โดนกำแพงกำแพง มึงอย่ายิงเล่นดิหนึ่งนัดโดนตัว ฮะสไนก็เล็งอยู่นี่แล้วก็ส่องกระสักส่องของเกงในของสไน
สองกองเกงในอะไรของวะ
อุ้ยเพื่อนกูตายเลยเฮีย เดี๋ยวเพื่อนเพื่อนจะตายเพื่อน แห่เอามันใครอยู่ แห่อุ้ยระเบิด
โอ้
อย่าปาควันไม่ได้เดี๋ยวมันก็วางเคมอมันทีมหรอกเดี๋ยวมันระวัง
ไปละ เฮ้ยไอคนที่ทำงานได้มีแต่คนหน้าด้านเท่านั้นแหละ
ก็มึงไงหน้าด้านหน้าทน
แล้วก็ยาวเข้าแล้วนะเฮ้ย
ไม่รู้ไอสัตว์เพื่อนกูดูสามแยกอยู่ดูยังไงไม่รู้
นี่ไง
ไอ้แห่ มึงแม่งรีบตาย แฮ่
เฮ้ยถึงแกใครแห่
นี
อย่ามาเล่น
่
อย่ามาเล่นมุกแอนแอนแอน
บอกแล้ว แฮ่
อะไรวะ
<laughs> เป็นไงโอ้เควันแม่ง
ก็ท้า
นี่เควันขึ้นที่หนึ่งไอ้เหี้ย
หนึ่งหนึ่งว่าว
ไม่เอาไม่สัตว์กูแพ้ไอ้เหี้ย มึงแม่งโปรไอ้สัตว์ ขอลูกซองหมูอีกเฮ้ยหมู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 อยู่ไหนหมู
มันโดพกเราไปแล้ว
หมูไอ้สัตว์แมวบอกแล้วปากพกทิ้งไอ้เหี้ย ฝั่งกูมีคนใช้ดาโกนอฟไปแหละเพื่อนเออดาโกนอฟพอเออใช่เนี่ยเพื่อนไอ้ สี่จี เพื่อน เป็นไงเพื่อน
ใครมันกดพิษอะไรวะ
อุ้ยแม่งสองร้อยจะตกหน้ากูเลย ไปเพื่อนฝั่งเราแม่งใช้ดาโกนอฟ สี่จี เพื่อน สี่จี ด้วยนะ ไม่มีใครดูแท่นเลยอีดวก อืมเน็ตแรง แซงทางแซงทางตรง
โอ้ไอ้นี่มันตามจองล้างจองผลาญ
อุ้ยไม่ตายทีม
จากไปที่ แรกแรก อะไรมันเหลือเจ็ดสิบสอง
จริงเหรอที่ฆ่ากูนะ
เออ
เออ เอออัดโดนตัวสองเอ้ยกูจำได้อัดโดนตัวสองนัดเลยนะเว้ย
ก็มันมีเกาะเปล่าเนี่ยมันเหลือเจ็ดสิบสองจริงๆให้แคปรูปไปให้ดูเลยอ่ะเปล่า
ไม่เอา เดี๋ยวกูอายไม่เอาเดี๋ยวกูเขิน เห็นเลยเดี๋ยวเขินเขิน
เนี่ยแม่งเป็นที่คัปเปอร์อู้
เขาเขิน นี่แบบยิงแบบยิงแม่งสองนี่หว่า
สี่สิบเจ็ดแอนแอนแอนนี่มันเท่าไหร่วะเหลืออะไร
ยี่ห้าเพื่อน เนี่ยมาใช้ดาโกนอฟ สี่จี เพื่อนเน็ตแรงมาก เน็ตดีสีไม่ตก
ตายเหลือศูนย์เลย อ่ะไอ้ยี่ห้าเนี่ยไม่น่ารอดละ
นี่มันดักอยู่มุมเฟี้ยวเงาะกระเทาะเปลือกไก่
ก็ไม่มีใครไปบีเลยนะมีแต่คนไปเอ
เอเอเหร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 อบอกแล้ว สี่จีโอ้โห
สามนะ
สี่จี
นี่ไง
กูไปไวเหลือเกิน บอกแล้ว สี่จี ไปเร็ว สี่จี ไปแล้วกูขึ้นที่หนึ่งแล้วมันกูเป็นที่หนึ่งอยู่วะ แม่งฝั่งคือฝั่งกูไม่มีใครฆ่าได้เลยเหรอ
เมื่อกี้เหมือนรู้สึกสัญชาตญาณเราบอกว่าดาก็อยู่แถวแท่นใช่ไหม
แม่งเลย สี่จี สัตว์ไปไวเหมไวตายห่าไว
เฮ้ยทิ้งปืนเหรอวะ
แล้วใครปาระเบิดสูตรมาเอบนมันเนี่ยเฮ้ย
แล้วใครอ่ะไม่รู้นะเนี้ย
แม่ง
พกบอมเจ้าควาย
สาย อ้าวโตโต้ออก
ควาย
โตโต้ออก เดี๋ยวพกบอมเดี๋ยวนะคนที่ใช้พกบอมก็น่าจะอยู่ตรงนี้
เจ้าควาย อุ้ย ระเบิดใคร
ตือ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 โอ้โหทีมบิน
ตาย อือหือ
คิดซุปเปอร์หวี
ไม่ได้บิด โดนมันยิง
ดูอุ้ยเจ็บไอ้หำ
อะไรใครยิงเองอ่ะ
กูเจ็บ
นะ
กูเหลือเจ็ดเจ็ดทำไมจะไม่มีใครยิง
เอาหัวไปโขกกำแพงหรอ
ไม่เพื่อนเราสะดุดเราสะดุดขี้มด ง้อโดนเฉยเลย
ไม่มึงบ้า น้อง
กูงอเล่นเฉยๆพี่ไม่ต้องโอ้ โหดร้ายเดี๋ยวมันอยู่ไหนบอกกูหน่อยกูขอร้อง
ต่อไป
กูขอร้องบอกกูหน่อยบอกกูหน่อยมันอยู่ไหน
จะจะขอร้องคนต้องพูดดีๆไหม
พี่ครับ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 
เออแค่นั้นแหละ
เดี๋ยวหกเลยครับ ทำไมเควันออกทำไมเควันกูกอบกู้เอกราชไปละ
ไอ้บ้าจะไม่ขอเป็นไงไอ้พวกนั้นเลื่อนรวมกันยังไม่เกินห้าสิบเลย
มันขนาดสิบเควันออกกู้เอกราชไอ้เหี้ย
เออแล้ว อีกตัวนึงมันเหลือสิบอีกตัวนึงมันเหลือยี่สิบ
นี่ นี่ไอ้สัตว์กูมีคลิปลง YouTube แล้วไอ้เหี้ย
ไอ้ตัวนึงอีกตัวนึงมันเหลือสิบอีกตัวนึงมันเหลือยี่สิบอะให้เดา
เควันกอบกู้เอกราชไอ้สัตว์โอ้โห แม่ขอบคุณเพื่อนๆวัตถุดิบบนโลกใบนี้โอ้
ไม่มันเอา มันเอาบัตเตอร์ไฟยัดตัวเองอยู่แล้ว
มันเลยเจ็บแล้วจำ แม่งไม่มีใครมาเอโบเลยสัตว์กูสายยิงเหี้ย
มันยังไม่ทันได้ออกจากฐานเลยเมื่อกี้มีขีปนาวุธดันมา
ตุ๊ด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  อุ้ยเหี้ยสัตว์อะไรคุยแม่
นี่ไงนี่ไงเท่นักเท่หนา
เออตายเพื่อนกูหำ มันอยู่แท่นกันสองตัวพวกมึงอยู่ไหนกันเนี่ยเฮ้ย มันกูเนอร์จังวะ
นี่ ไหนกันบอก
สู้แหลกก่อนเพื่อนอู้เพื่อนกู อู้เพื่อนกู มาตายเฟี้ยวมาก เฮดช็อตซะด้วย เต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 
นี่นะ นี่คือกระดูกของมัน เลิกแซวได้แล้วไอ้น้อง
เดี๋ยวทำไมไม่ให้ดูยาวเลยเสียจุย
ก็ไม่มีใครไปอยู่แล้วอ่ะไม่ต้องไปดูหรอก
จริงเหรอไปก็ได้
อืม
แล้วทำไมแท่นตายหาหมดแก๊งเลยวะ
มีตัวนึงนะลืม ลืมบอกยาวมีตัวนึงนะ
ช่างแม่ง เพื่อนดูเพื่อนดูบักไม่อยู่ อุ้ยเพื่อนกูตายเลย
ใกล้จะเดียวแล้วนะ หลบโดดเคมอเลย
อุ้ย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 เฮ้ยแลกแลกแลก แลก ไอ้เหี้ยกูแลกไอ้สัส แหลกมากเมื่อกี้เห็นทีมค้างไอ้เหี้ยแล้วกูก็ตายเฉยเลยเหี้ย โอ้ยแหลกเห็นเพื่อนวาร์ปด้วยโอ้ย
นะมันเป็นจิตวิทยาเลย
กูไม่กูแหลกไอ้เหี้ย
เราส่งกระแสจิตไปที่เน็ตของเจ้าแล้วก็เอา
กูแหลกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยเห็นเพื่อนวาร์ป